โลกของเราเคยเกือบพังพินาศจากวัฏจักรธรรมชาติมานับครั้งไม่ถ้วน เพราะด้วยสาเหตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มาจากสิ่งเร้านอกโลกมาเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งอีกหลายๆเรื่องที่เรายังไม่รู้อีกมากมายเกี่ยวกับโลกใบนี้ ซึ่งถ้าเราพูดถึงหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของโลกที่เคยพังพินาศมันแล้วนั้น ยังไงก็ต้องมีเรื่องของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ทั้ง 5 ครั้งของสิ่งมีชีวิตอย่างแน่นอน แต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมาไง ถ้าเทียบกับในปัจจุบันแล้วต้องบอกเลยว่าโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่ไม่ใช่จากฝีมือธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันเนี่ยเกินครึ่งมันมาจากสิ่งมีชีวิตบนโลกชนิดหนึ่งที่กำลังครองโลกอยู่ณปัจจุบันนี้ใช่ครับผมกำลังพูดถึงมนุษย์เราเนี่ยแหละ ถามว่าทำไมผมต้องพูดแบบนี้นั่นก็เพราะว่ามนุษย์เรานั้นตั้งแต่เข้าสู่ยุคแห่งการครอบครองโลกอย่างเต็มตัว เราก็ได้สร้างแผลกับโลกมากมาย ตั้งแต่ภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นจากก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน ต้นไม้ที่ว่าเป็นปอดของโลกทุกวันนี้ก็โดนลักลอบตัด โดนลักลอบทำลาย เอาพื้นที่ป่าไปทำเป็นพื้นที่ส่วนตัว หรือแม้กระทั่งพื้นที่ป่าที่สัตว์ควรอยู่เนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามนุษย์เราก็ไปลุกล้ำหรือว่าไปล่าเขาจนสัตว์เนี่ยสูญพันธุ์ไวกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ไปเยอะมากๆ และอีกหลายสาเหตุที่ยังไม่ได้ยกมาอีก ต้องบอกเลยว่าล้วนแล้วมาจากฝีมือของมนุษย์ที่สร้างแผลกับโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งอันนี้ก็คือผลที่มนุษย์เราเนี่ยได้ทำเพื่อผลประโยชน์กับตัวเองและความชอบของตัวเองเท่านั้น แต่ในวันนี้ครับผม F Pongpitak จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น มนุษย์เรานั้นเคยเกือบทำให้โลกชิบหายมามากกว่าสิ่งที่ผมเนี่ยยกตัวอย่างมาแล้วกี่ครั้ง ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ผมจะยกตัวอย่างมานับจากนี้ สิ่งที่ได้พูดไปกล่าวข้างต้นเนี่ยคือเบาไปเลยถ้าเทียบกับสิ่งที่ผมยกมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีเรื่องของการแข่งขันเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าแสงยานุภาพทางด้านการสู้รบอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับยังไงก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะโอเคถ้าพร้อมมาแล้วไปดูในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ มาดูเหตุการณ์แรกที่ผมได้ยกตัวอย่างกันเลยแล้วกันสำหรับเหตุการณ์แรกที่มนุษย์เรานั้นเคยเกือบสร้างความชิบหายกับโลกนี้เนี่ยผมตั้งชื่อเคสนี้ว่าเครื่องชนอนุภาคแฮดรอนนั่นเองครับ ว่ากันว่าในอดีตนะครับเมื่อเดือนกันยาปี 2008 ที่ผ่านมานะครับองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปนะฮะได้สร้างเครื่องชนอนุภาคไฮดรอนขนาดใหญ่ขึ้นมาได้เสร็จสิ้น และมันได้กลายเป็นเครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในโลกณตอนนั้นอีกด้วย ซึ่งถ้าถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงสร้างเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยคำตอบเลยก็คือเพื่อเร่งอนุภาคของอะตอมให้มีความเร็วใกล้เคียงกับแสง หรือพูดง่ายๆก็คือการสร้างหลุมดำขนาดเล็กขึ้นมา เพื่อศึกษาผลลัพธ์การปล่อยพลังงานควอนตัมออกมานั่นเอง แต่ทว่า ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าไม่มีใครคาดคิดเลยว่าหลังจากที่เครื่องเปิดใช้งานแล้วหรือสร้างหลุมดำขนาดเล็กขึ้นมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีสำนักข่าวหลายๆสื่อณเวลานั้นนะครับตั้งความกังวลขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นทั้ง The Times The Guardian หรือแม้แต่ The Independent เนี่ยก็ได้เผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับโครงการนี้ไปว่าถ้าวันหนึ่งหลุมดำที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยมันกลับเติบโตจนไม่สามารถควบคุมได้นั้นเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าว่าหลุมดำนั้นมันอาจจะกลืนกินมวลสารของโลกไปจนหมดเลยก็ว่าได้หรือถ้าพูดตรงๆก็คือถ้าเราเปิดการใช้ไอ้เครื่องเร่งอนุภาคที่ว่าที่เขาสร้างขึ้นมาได้เนี่ยนั่นอาจจะหมายถึงการล่มสลายของโลกเลยหรือเปล่าซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้นะครับได้แพร่ออกไปเนี่ยก็ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนเป็นจำนวนมากแล้วก็ผู้เฝ้าสังเกตการมากๆเลยในขณะที่คนบางกลุ่มนะครับได้เรียกร้องให้รื้อถอนเครื่องชนอนุภาคที่มีมูลค่ามากกว่า 4.7 พันล้านดอลลาร์ให้ออกไปทันทีเพราะไม่มั่นใจในโครงการนี้และด้วยเหตุนี้นะครับเลยทำให้ชุมชนวิทยาศาสตร์ที่กำลังได้ข้อมูลหรือว่าศึกษาอะไรใหม่ๆกับสื่อหลายๆที่ที่เขาอยากเห็นผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยพยายามที่จะปรับความเข้าใจให้กับประชาชนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสงบลงอย่างเช่นการร่วมมือกันเผยแพร่ข้อมูลที่ว่าหลุมดำขนาดเล็กเนี่ยถ้าเป็นไปในทางทฤษฎีคือมันมีขนาดเล็กมากและมันไม่เสถียรและมันจะสลายตัวเองไปได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีอะไรน่ากังวลไปและต้องขอขอบคุณปรากฏการณ์การแผ่รังสีฮอว์กินหรือว่าการระเหยของหลุมดำที่เป็นทฤษฎีที่ทำให้โครงการนี้น่ากลัวน้อยลงนั่นเองครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นคำพูดสุดท้ายก่อนที่โครงการนี้เนี่ยจะได้หายเงียบไปซึ่งตรงนี้ก็พูดตรงๆว่าผมก็ไม่มีข้อมูลอะไรหลังจากนี้แล้วนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยได้ทำต่อหรือเริ่มทำต่อแอบปฏิบัติโครงการแบบลับๆหรือเปล่าตรงนี้เราไม่สามารถพูดได้เลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าโครงการนี้มันปฏิบัติขึ้นมาจริงๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับมันจะมีได้อยู่2อย่างนั่นก็คือ 1. เราสร้างหลุมดำขนาดเล็กขึ้นมาและศึกษาปฏิกิริยาหรือพลังงานควอนตัมได้และอาจจะนำไปสู่การสร้างดวงอาทิตย์เทียมในขณะที่เราเนี่ยควบคุมขนาดมันได้และอาจจะเป็นพลังงานทางเลือกใหม่ที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะต้องจับตามองก็ได้กับอีกรูปแบบหนึ่งถ้ามันเกิดผิดพลาดขึ้นมาแล้วหลุมดำเนี่ยโตขึ้นมาแบบไม่สามารถควบคุมได้เราก็แค่หายไปจากโลกนี้และหายไปจากจักรวาลนี้แค่นั้นเองครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันต่อไปไปดูโครงการที่2เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่าครับมันอยู่ในเรื่องของหมวดวิทยาศาสตร์อีกแล้วเพราะสิ่งที่มนุษย์เราเกือบทำให้โลกชิบหายนั้นในโครงการนี้มีชื่อว่าโครงการ Kola Super Deep Hole ครับ ย้อนความกลับไปนะครับในช่วงสำคัญของสงครามโลกนะฮะณตอนนั้นสหภาพโซเวียตได้ทำการทดลองที่อันตรายหลายครั้งเพื่อที่จะได้เป็นผู้นำของโลกในด้านความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและหนึ่งในโครงการที่ทำให้โลกต้องสั่นสะเทือนเลยนั่นก็คือโครงการ Kola Super Deep Hole ฮะหรือว่าโครงการหลุมที่ลึกที่สุดในโลกนั่นเองคือโครงการ Kola Super Deep Hole นี้เนี่ยว่ากันว่ามันคือโครงการขุดเจาะหลุมขนาดใหญ่ที่มีการเริ่มโครงการในการขุดเจาะเนี่ยตั้งแต่ในวันที่ 24 พฤษภาคมปี 1970 ครับซึ่งจุดที่เขาทำกันนั้นก็คือในบริเวณใกล้กับชายแดนรัสเซียแล้วก็นอร์เวย์โดยเป้าหมายนะฮะนั่นก็คือการเจาะหรือว่าขุดหลุมให้ลึกที่สุดไปถึงชั้นเนื้อโลกกันเลยทีเดียวและเท่านั้นยังไม่พอฮะนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์นะครับผมเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องของการศึกษาเพิ่มเติมในการขุดครั้งนี้ด้วยนั่นก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยลงไปในหลุมที่ลึกที่สุดในโลกนี้แล้วเขาก็มีแผนที่จะดำเนินการตรวจสอบทางภาคธรณีฟิสิกส์เป็นวงกว้างเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับองค์ประกอบของแร่ในพื้นที่ดังกล่าวหรือดีไม่ดีพูดตรงๆก็คือเราอาจจะมีการค้นพบแร่ใหม่ๆของโลกเราที่ไม่เคยมีการค้นพบมาก่อนก็เป็นได้และไม่มีใครคิดเลยว่ามันจะส่งผลอะไรบ้างต่อความเสถียรภาพของโลกที่สำคัญคือสิ่งที่เลวร้ายไปกว่าการขุดเจาะที่ใช้เวลานานแล้วก็ซับซ้อนเนี่ยมันมีขั้นตอนที่แตกต่างแล้วก็ขุดเจาะที่แบบเยอะแยะมากมายรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากๆอีกทั้งมันจะมีข่าวลือและทฤษฎีต่างๆที่ว่ากันว่าถ้าเราเนี่ยขุดเจาะลึกไปถึงเปลือกโลกหรือว่าชั้นเนื้อโลกแล้วเนี่ยดีไม่ดีโลกของเราอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถึงขั้นที่เกิดภัยพิบัติเช่นแผ่นดินไหวหลายครั้งจนอาจจะทำให้อารยธรรมใหม่หรือว่าอารยธรรมของเราที่เราอยู่กันณตรงนี้เนี่ยล่มสลายไปเลยก็ว่าได้อีกทั้งยังมีคนกล่าวว่าการขุดเจาะครั้งนี้เนี่ยอาจจะไปรบกวนสมดุลภายในเปลือกโลกที่มีความละเอียดอ่อนมากๆซึ่งถ้าเกิดเขามองในแง่ที่ร้ายที่สุดเลยนะมันอาจจะทำให้สนามแม่เหล็กโลกนั้นไม่สมดุลและเกิดความเสียหายตามมานับไม่ถ้วนดีไม่ดีสนามแม่เหล็กของโลกอาจจะหายไปและโลกเรานั้นก็จะไม่มีเกราะป้องกันทั้งลมสุริยะรังสีต่างๆและอะไรอื่นๆอีกมากมายจนสุดท้ายโลกของเราก็อาจจะกลายเป็นดาวที่แห้งแล้งและมนุษย์เราแค่โดนแดดก็อาจจะเป็นมะเร็งได้เลยก็ว่าได้ครับแต่สุดท้ายครับความทะเยอทะยานของโซเวียตที่ต้องการแข่งกับสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังทำต่อโดยที่ไม่ฟังคำเตือนใดๆแต่ปรากฏว่าทำไปได้ไม่นานครับจู่ๆโซเวียตก็ต้องหยุดโครงการนี้กระทันหันด้วยเหตุผลที่ว่าเขาได้พบเจอกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติในการขุดเจาะพื้นที่ตรงนั้นเข้าโดยจากแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับได้ระบุถึงสาเหตุการหยุดโครงการนี้กระทันหันนั่นก็เพราะว่ามันได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ทำการขุดเจาะไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วฮะตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นรูเล็กๆที่มนุษย์เราไม่สามารถเข้าไปได้แล้วแต่เหมือนกับว่าทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของรูเนี่ยมันเหมือนกับจะมีแบบเป็นห้องหรือเป็นโถงโปร่งๆอยู่ทีนี้เนี่ยด้วยความอยากรู้อยากเห็นของนักวิทยาศาสตร์เนาะเขาก็อยากแบบได้ข้อมูลมาเขาเลยทำการหย่อนไมโครโฟนที่ทนความร้อนสูงแบบชนิดพิเศษเนี่ยลงไปในหลุมที่เจาะที่ว่านั้นด้วยปรากฏว่าพอไมโครโฟนนั้นหล่นลงไปในหลุมที่ว่านั้นเนี่ยนั่นทำให้เขาเนี่ยถึงกับขนลุกและไม่กล้าที่จะขุดต่อเลยเพราะเสียงที่เขาได้ยินนั้นมันคือเสียงกรีดร้องที่ทรมานของผู้คนมากมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกทั้งยังมีคนเชื่อว่าดีไม่ดีนักวิทยาศาสตร์ของโซเวียตเนี่ยอาจจะขุดเจาะลึกลงไปถึงใต้พิภพที่ลึกมากจนใกล้กับนรกเลยก็ว่าได้ซึ่งเสียงที่ว่านั้นมันเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห ฟังแล้วก็ยังขนลุกเลยนะ และตรงนี้เขายังบอกว่ายังไม่พอนะ เพราะยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่การขุดเจาะเนี่ยได้หยุดลงณตอนนั้นฮะ คืออยู่ๆอุณหภูมิเนี่ยก็สูงขึ้นถึง 180 องศา จนทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ แล้วก็ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยถกเถียงกันว่าไอ้อุณหภูมิที่มันสูงขึ้นนะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องผิดธรรมชาติ หรือเป็นสัญญาณของปรากฏการณ์ที่เราคาดไม่ถึงกันแน่ ตรงนี้ไม่มีใครสามารถตอบได้เลยครับจนสุดท้ายโครงการนี้ก็ได้สิ้นสุดและไม่มีใครขุดต่อไม่มีใครยุ่งต่อไปในปี 1994 โดยหยุดสถิติการเจาะหลุมที่ลึกที่สุดในโลกไว้ที่ 12.2 กิโลเมตรนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้มันมีหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่รู้อีกมากมาย ในมุมมองผมการที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องศึกษาในระหว่างที่เราขุดเจาะไปแบบทีละ 2 กิโลเมตร 2 กิโลเมตร ไปเรื่อย ๆ ดีกว่า แทนที่จะแบบเจาะไปถึงชั้นหนึ่งแล้วเอาข้อมูลตรงนั้นมาเลย ซึ่งผมมองว่ามันอันตรายเกินไป แล้วก็มันเสี่ยงที่จะเกิด after effect ที่รุนแรงที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้ครับ ต่อมาในโครงการที่ 3 นี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นโครงการที่ โอ้โห หนักกว่าโครงการแรกและโครงการที่ 2 อีกครับ โดยโครงการนี้ครับมีชื่อว่าโครงการ Starfish Prime ครับ เขาบอกว่าย้อนความกลับไปในสมัยก่อนเลยครับ ก็เหมือนเดิมเลยฮะ ยุคที่โซเวียตเนี่ยยังอยู่ก็บอกเลยว่าการแข่งขันของโซเวียตกับสหรัฐเนี่ยในช่วงสงครามเย็นเนี่ยมันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น สุดท้ายครับแข่งกันไปแข่งกันมาไม่รู้ว่าใครเนี่ยจะเป็นที่หนึ่งเขาก็เลยหาจุดที่แตกต่างเพื่อที่จะแข่งขัน และแย่งชิงจุดนั้นเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนำหน้ากว่าอีกฝ่ายหนึ่งก้าวโดยจุดที่ว่านั้นก็คือเรื่องของคลังอาวุธปรมาณูและการทดลองที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าการทดลองอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ เพราะเพียงแค่พลาดนิดเดียว ถ้าสารเคมีมันรั่วไหลออกมา มันอาจจะฆ่าคนทั้งโลกได้เลยก็ว่าได้ ทีนี้ครับด้วยการที่สหรัฐเนี่ยต้องการที่จะบรรเทาความกลัว และความตึงเครียดของหลายๆฝ่ายลงเนี่ยเขาเลยได้ทำการลงนามในสนธิสัญญากับสหภาพโซเวียตในปี 1958 ว่าเขาทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือโซเวียตต้องทำข้อตกลงในการหยุดการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหลาย ๆ อย่างหลังจากนั้น ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยน่าโล่งใจและน่ายินดีมากๆ บอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยชื่นมื่นหัวใจจะไม่มีเรื่องของนิวเคลียร์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว แต่ทว่าความโล่งใจนั้นครับมันก็อยู่ได้ไม่นานครับ เมื่อในปี 1961 ครับจู่ๆสหภาพโซเวียตครับไม่รู้เป็นอะไรไปประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่าพวกเขามีความตั้งใจที่จะทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ต่อไป โดยจะเริ่มในการตรวจสอบผลกระทบของการระเบิดอาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศแทน จะได้ไม่มีใครได้รับผลกระทบจากเศษซากของนิวเคลียร์นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าพอสหรัฐได้เห็นคำตอบแบบนี้นี่ครับต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยก็โอ้โหหูดับตับไหมเลย เขาก็เลยทำการทำสิ่งเดียวกันนั่นก็คือจะทำการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อเพื่อหวังว่าจะเอาชนะโซเวียตนั่นเอง กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยต่างคนก็ต่างเอาชนะกัน และนี่ก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์เลยก็ว่าได้ และบอกเลยว่าเป็นการเดิมพันที่ไม่รู้เลยว่า ถ้าระเบิดนิวเคลียร์นั้นไประเบิดอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลก หรือนอกโลกที่มันแบบว่ามีแบบ สนามแม่เหล็กโลกมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น คือนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็เดากันว่าอ่ะมันอาจจะทำให้การสื่อสารทางวิทยุเนี่ยล่มได้ทำลายดาวเทียม หรืออาจจะทำลายชั้นบรรยากาศโลกของเราไปเลยก็ว่าได้ หรือดีไม่ดีเนี่ยสนามแม่เหล็กโลกเราอาจจะหายไปเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่ามันอันตรายแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเลยเป็นแนวโน้มที่ออกมาจะน่ากลัวมากๆแต่สุดท้ายครับการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับโซเวียตเนี่ยเขาก็แบบเพิกเฉยกับความกลัวเหล่านี้อยู่ดีอ่ะและอีกทั้งยังไม่พอครับในวันที่ 9 กรกฎาคมปี 1962 ครับปฏิบัติการ Starfish Prime นะฮะก็ได้เริ่มขึ้นโดยสหรัฐนั้นได้ทำการจุดหัวระเบิดนะนิวเคลียร์ขนาด 1.4 เมกะตัน 250 ไมล์ไปทางตอนเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิกจนทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่เป็นแสงวาบขึ้นบนท้องฟ้าแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งคนที่อยู่ใกล้ที่สุดอย่างชาวฮาวายในตอนนั้นเนี่ยเขาได้บอกว่าในขณะที่เขากำลังใช้ชีวิตอยู่เนี่ยดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเหมือนก็จะมีแสงออโรราสีส้มเนี่ยสดใสแบบวาบท้องฟ้ามาแวบหนึ่งก่อนที่ไฟบนถนนเนี่ยจะค่อยๆดับหลังจากนั้นสายโทรศัพท์เนี่ยก็เริ่มพังการสื่อสารวิทยุถูกขัดจังหวะซึ่งนั่นก็รวมไปถึงสัญญาณเตือนภัยเนี่ยก็ดับอีกด้วยหลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็กลับมาสู่สภาวะปกติในเวลาหลายชั่วโมงต่อมานั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าการทดลองครั้งนี้เนี่ยเกือบทำให้โลกในอดีตเนี่ยแบบล่มสลายไปเลยถ้าสมมติว่าเหตุการณ์นี้ไปทดลองอยู่ในอวกาศเพราะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาคำนวณมาแล้วว่าถ้านิวเคลียร์ลูกนี้ไปยิงอยู่บนชั้นอวกาศจริงเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ชั้นอวกาศของโลกหรือสนามแม่เหล็กโลกหายไปนั้นมีไม่ต่ำกว่า 30-40% เลยครับคือฟังดูแล้วเนี่ย 30-40% เนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้เยอะนะแต่มันก็เกือบครึ่งกับเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะฉะนั้นนี่ก็คือกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่โลกของเราหรือว่ามนุษย์ในอดีตเคยเกือบสร้างความชิบหายและทำลายโลกมานั่นเองต่อมาการทดสอบที่ทำให้โลกเกือบชิบหายไปแล้วนะครับนี่คือการทดสอบที่มีชื่อว่าการทดสอบ Trinity ฮะ เขาบอกว่าต้องย้อนความกลับไปในปี 1942 นู่นเลยฮะ ต้องบอกเลยว่ายุคนั้นนะครับไม่มีใครสามารถหยุดยั้งนาซีเยอรมันได้เลย พวกเขาเนี่ยสามารถพิชิตยุโรปทั้งหมด และดูทรงว่าพวกเขาเนี่ยต้องการพลังงานอาวุธเกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์อีกด้วย โดยณตอนนั้นนะครับนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีที่มีชื่อเสียงทั่วโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อาร์เธอร์คอนทอมลีโอลิซาร์ดนะฮะต่างก็รู้ว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเป็นพลังงานทำลายล้างที่สามารถสร้างขึ้นได้ไม่ยาก ถ้าใช้ในการทำลาย แต่ถ้าเกิดใช้ในการสร้างพลังงานสะอาด บอกเลยว่ามันเป็นพลังงานที่น่าสนใจมากๆ แต่ก็อย่างที่ว่าครับยุคสงคราม การที่เอาพลังงานเหล่านี้มาใช้ในการทำสงคราม มันก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆ และถ้านักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันนะครับรวมตัวกันและสร้างระเบิดปรมาณูได้ก่อนฝ่ายสัมพันธมิตรได้สำเร็จ ก็ต้องบอกเลยว่าชัยชนะเนี่ยก็ต้องตกเป็นฝ่ายของเขาอย่างแน่นอน และด้วยเหตุนี้เนี่ยทางฝ่ายสัมพันธมิตรครับที่ได้รู้เรื่องราวนี้ก็เลยทำการสร้างโครงการแบบลับๆขึ้นมา อย่างโครงการที่มีชื่อว่าโครงการแมนฮัตตันนั่นเอง ทางนาซีเยอรมันครับก็ไม่ได้รับทราบเรื่องราวต่างๆ ของฝ่ายสัมพันธมิตรสักเท่าไหร่ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้กระตือรือร้นในการดำเนินการวิจัยนิวเคลียร์แบบเร่งด่วนขนาดนั้น ก็วิจัยไป วันๆไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้แต่ทว่าฮิตเลอร์และอัลเบิร์ตสเปียร์ฮะรัฐมนตรีคลังอาวุธของนาซีกลับต่างกับคนอื่นๆในนาซีเยอรมันเลยเพราะพวกเขากลัวถึงความเป็นไปได้ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยจะทำการระเบิดชั้นบรรยากาศและทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลกจนหมดเขาเลยให้ทีมเนี่ยเร่งวิจัยเรื่องนี้แบบทันทีเลยในขณะเดียวกันครับนักวิทยาศาสตร์ของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับโครงการแมนฮัตตันนั้นเขาก็มีความคิดเดียวกันว่านาซีเยอรมันอาจจะใช้วิธีเดียวแบบหรือว่าวิธีการระเบิดในชั้นบรรยากาศและทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยหายไปเลยแบบนั้นต้องบอกเลยว่ามันมีความเสี่ยงที่มหาศาลมากๆและต้องใช้เวลาหลายเดือนกับการวิจัยหาความหมายและความเป็นไปได้ในการระเบิดในชั้นบรรยากาศเลยอย่างโรเบิร์ตโอเฟนแฮมเมอร์ฮะหัวหน้าของโครงการแมนฮัตตันเนี่ยได้พิจารณาอย่างจริงจังถึงความเป็นไปได้ที่น่ากลัวการทดสอบครั้งนี้หรือว่าโครงการแมนฮัตตันที่เราเรียกว่าโครงการทรินิตี้เนี่ยตรงนี้ไม่มีใครตอบได้แต่มันดันมีบทสนทนาหนึ่งกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าออปเพนไฮเมอร์นั้นว่าถามว่าไนโตรเจนในอากาศเนี่ยถ้ามันไม่เสถียรเนี่ยหรือว่ามันอยู่ในระดับต่ำเนี่ยมันก็อาจจะไม่ระเบิดในชั้นบรรยากาศหรือเปล่าซึ่งคำตอบสั้นๆที่ได้กลับมานะฮะจากการสนทนากันกับออปเพนไฮเมอร์นั่นก็คือไม่ต้องห่วง ไม่รู้ว่าระเบิดไม่ระเบิดแต่โลกจะระเหยกลายเป็นไอทันทีนั่นเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยกังวลกับคำตอบนี้เป็นอย่างมากและไม่แน่ใจเลยว่าความพยายามทั้งหมดในการศึกษาเรื่องนี้มันคุ้มค่าหรือไม่หรือแค่การยอมรับการเป็นทาสของพวกนาซีเนี่ยมันอาจจะดีกว่าที่เราจะปิดฉากมวลมนุษยชาติแล้วก็สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยหรือเปล่าสุดท้ายครับกลายเป็นว่าพวกเขาคำนวณกันอย่างถี่ถ้วนแล้วโดยโครงการแมนฮัตตันนั้นได้สรุปว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดการระเบิดในชั้นบรรยากาศโดยใช้อาวุธนิวเคลียร์อย่างแน่นอนนั่นเลยทำให้โครงการทรินิตี้นี้เนี่ยได้ดำเนินการต่อจากแผนเดิมที่วางไว้นั่นก็คือจะปล่อยระเบิดนะฮะขึ้นไปอยู่บนอวกาศนะครับผมในเวลา 5:29 น.ในวันที่ 16 กรกฎาคมปี 1945 และการทดลองนี้นะครับก็ได้เริ่มขึ้นนะฮะ และผลที่ออกมานะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โห น่าปลื้มใจมากๆเพราะไม่มีอันตรายเกิดขึ้นใดๆกับโลกเราเลยครับนั่นเลยถือว่าเป็นโชคดีของมนุษยชาติมากเพราะนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นเขาคำนวณและพูดถูกทั้งหมดเลยฮะซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องราวของโครงการอีกหนึ่งโครงการที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำลายโลกได้นั่นเองครับคือโดยส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่าในอดีตอะสหรัฐอเมริกากับ ทางโซเวียตหรือว่าทางนาซีเยอรมันอ่ะคือมันเป็นการแข่งขันกันที่แบบฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมสุดท้ายกลายเป็นว่าบางโครงการอ่ะมันต้องมีการเสี่ยงและการเสี่ยงเนี้ยมันไม่ได้แบบเสี่ยงแค่ตัวเขาที่จะสูญเสียแต่มันคือการเสี่ยงที่เอาสิ่งมีชีวิตทั้งโลกอ่ะเข้าไปเสี่ยงด้วยเว้ยเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่ามันคือการพนันที่มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นและความดันทุรังที่อยากจะเอาชนะอีกฝ่ายแค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นเองต่อมาไปโครงการสุดท้ายกันเลยครับบอกเลยว่าโครงการนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ไม่เกี่ยวข้องในเรื่องของการสงครามแต่บอกเลยว่านี่คือโครงการที่หลายๆคนเป็นห่วงมากยิ่งกว่าเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์อีกเพราะโครงการนี้นะครับมีชื่อว่าโครงการเซติหรือโครงการการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวนั่นเองครับ โอ้ยอันนี้บอกเลยว่าโครงการนี้น่ากลัวจริง เขาบอกว่าในอดีตเมื่อ100ถึง200 ปีที่ผ่านมาฮะช่วงหนึ่งฮะการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยถือว่าเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอยู่ตลอดเลยก็ว่าได้ แต่ทว่านักวิทยาศาสตร์หลายๆคนครับในช่วงเวลาหลังจากที่แบบถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาแต่ไม่มีหลักฐานเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มคิดอย่างจริงจังแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เสียเวลาและเสียทรัพยากรไปโดยใช้เหตุในการศึกษาค้นคว้าหามันนะแต่ทว่าในเวลาต่อมาครับในช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้เองในปี 1960 ครับดาราศาสตร์ฟิสิกส์การเดินทางสำรวจอวกาศและดาราศาสตร์เนี่ยได้ก้าวหน้าเป็นอย่างมากจะทำให้สมาชิกชุมชนนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนะครับได้เปลี่ยนแนวคิดและประกาศต่อหน้าสาธารณชนไปเลยว่าเราจะทำการค้นหาร่องรอยของอารยธรรมนอกโลกที่ชาญฉลาดกว่าเราและเราเนี่ยต้องทำให้มันสำเร็จได้ในวันหนึ่งแน่นอนซึ่งคำพูดนี้นะครับได้สร้างความฮือฮาให้กับมนุษย์หลายๆคนบนโลกเป็นอย่างมากเพราะหลายๆคนเนี่ยก็ยังเชื่อว่าเราอ่ะเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาบนอวกาศแล้วอ่ะคือมันมีแค่ดาวโลกแน่ๆแต่ถ้าเกิดพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าโลกอื่นก็ต้องมีแบบที่มันคล้ายกับเราอะดิหรือมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยครับแต่เมื่อมีคนเชื่อว่านอกโลกมีอารยธรรมหรือว่าสิ่งที่คล้ายๆกับมนุษย์อยู่มันก็จะมีคนที่ไม่เชื่อเช่นกันอย่างนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์คนหนึ่งที่ชื่อว่าเอเลโกเฟอร์มีฮะเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณความเป็นไปได้เกี่ยวกับดาวจำนวนมากนอกจากดาวโลกที่มีสิ่งมีชีวิตในทางช้างเผือกแล้วเนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ผลที่ออกมาเลยคือแทบจะเป็น 0% เลยครับแต่สำหรับคนที่เชื่อนะฮะเขามองว่าในตอนนี้เนี่ยดาวเคราะห์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ดวงเดียวแล้วกาแล็กซี่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่กาแล็กซี่เดียวด้วยเพราะฉะนั้นดวงดาวมีอีกเป็นแสนแสนล้านล้านดวงมันจะเป็นไปได้เหรอฮะที่ดวงดาวเหล่านั้นจะไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นความคิดนี้เริ่มขึ้นโครงการเซติจึงได้ถือกำเนิดนั่นเองครับโดยโครงการเซตินั้นนะครับคือการสร้างกล้องโทรทัศน์วิทยุฮะเรียงกันไปแถวๆขนาดมหึมาครับเพื่อตรวจสอบกัมมันตภาพรังสีที่เข้ามาจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกและรวมไปถึงการส่งข้อมูลไปยังพวกเขาด้วยแต่ทว่าการสร้างและการบำรุงรักษาดำเนินงานเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันยิ่งใหญ่สมชื่อจริงๆเพราะมันต้องใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์เลยเพราะฉะนั้นแหล่งเงินทุนที่สำคัญเนี่ยถ้าไม่มาจากเศรษฐีที่รวยค้ำฟ้ายังไงก็ต้องมาจากรัฐบาลแน่นอนแต่ในทางกลับกันครับในการโน้มน้าวรัฐบาลให้สนับสนุนโครงการอะไรแบบนี้ที่แบบมันยังพิสูจน์ไม่ได้อะมันแบบเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยก็ว่าได้เซลเซแกนฮะหนึ่งในนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงและทรงอิทธิพลตลอดกาลครับเขาได้ออกมาสนับสนุนโครงการนี้และได้ช่วยทำให้มันสำเร็จในฐานะผู้สนับสนุนและคิดริเริ่มของโครงการเซติเลยโดยเขาเนี่ยมั่นใจอย่างเต็มประตูเลยว่าหากโครงการนี้ได้ดำเนินตามแผนที่วางไว้ตลอดเวลานะฮะมนุษย์เราจะพบสัญญาณสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดนอกโลกไม่เกิน1ทศวรรษหรือภายใน10 ปีอย่างแน่นอนแต่ในทางกลับกันครับมันมีคนบางคนฮะหรือว่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มนึงเนี่ยมองว่าการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตอันชาญฉลาดนอกโลกหรือสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญากับมนุษย์เราเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีแบบนั้นก็ได้อย่างสตีเฟนฮอว์กินครับหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังที่สุดในโลกในยุคนี้เนี่ยเขาได้ตั้งข้อกังขานิดนึงขึ้นมาครับว่าถ้ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาเยี่ยมเยือนเราเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะคล้ายกับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่ได้เยือนถิ่นอเมริกาครั้งแรกก็ได้ซึ่งต้องบอกเลยว่า มันไม่ได้เป็นผลดีสำหรับชนพื้นเมืองของชาวอเมริกันเลยนะ ซึ่งชุดความคิดหรือว่าชุดคำพูดนี้นะครับ ถ้าตีความให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ มนุษย์ต่างดาวเนี่ยเปรียบเสมือนคริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่กำลังแบบเสาะหาพื้นที่ใหม่ๆของโลก แล้วพอเขาเจอพื้นที่ใหม่หรือว่าพื้นที่อเมริกาครั้งแรกเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นก่อนเลย นั่นก็คือโคลัมบัสเนี่ยได้เข้าไปติดต่อแบบ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าก็ไปยึดพื้นที่เขาจนหมดจนสุดท้ายก็ไล่คนที่อยู่ในพื้นที่นี้ออกไปให้อยู่ในจุดจุดเล็กเพียงแค่จุดจุดเดียว เพราะฉะนั้นเขากำลังเปรียบเปยว่าถ้าเราเนี่ยเชื้อเชิญหรือส่งสัญญาณว่ามนุษย์เราเนี่ยอยู่บนโลกนี้ แล้วมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขามาบนโลกเราจริง ๆ เรารู้เหรอครับว่าเขาจะมาดี เราสื่อสารกับเขารู้เรื่องเหรอฮะเราส่งสัญญาณกับเขาให้เขารับรู้ได้เหรอครับว่าเราจะสร้างสัมพันธไมตรีกับเขาได้ แน่นอนครับมันเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นทางสตีเฟนฮอว์กินเขาเลยออกมาบอกว่าการพยายามที่เราจะสื่อสารหรือว่าพยายามที่จะ ส่งข้อความไปหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยมันอาจจะเป็นการดึงให้เขาเข้ามาหาเราและอาจจะก่อเกิดสงครามก็เป็นได้ครับและนี่นะครับก็คือเป็นคำพูดที่เขาได้ทิ้งท้ายไว้ก่อนที่สตีเฟนฮอว์กินเนี่ยจะได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา และต้องบอกเลยว่าหลังจากนั้นนะครับผมก็ไม่มีข้อมูลเลยฮะว่าสรุปแล้วโครงการเซตินี้ได้เริ่มต่อได้ทำต่อหรือไม่ได้ทำกันแน่ เพราะข้อมูลเนี่ยหายไปเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้คาดเดาได้อย่างเดียวครับว่าอาจจะไม่ทำแล้วก็ได้ และอาจจะแบบอ่ะเตรียมการก่อนหรืออะไรก็ว่ากันไป หรืออาจจะทำอยู่อย่างลับๆอันนี้ผมก็ไม่รู้เช่นกัน เอาเป็นว่าเพื่อนๆแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวเป็นผลดีหรือไม่ ถ้าสมมติมนุษย์ต่างดาวมีจริง และถ้าเกิดสมมุติว่าติดต่อแล้ว คิดว่าเขาจะมาดีหรือมาร้าย ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไง แต่สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับผมคิดว่าฟังไว้เป็นวิทยาทานแล้วกันว่ามนุษย์เรานั้นเนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็นอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ในความอยากรู้อยากเห็นนั้นเนี่ยมันก็แลกมาด้วยหลาย ๆ อย่างด้วยความโลภที่แบบเราอยากได้ความประสบความสำเร็จอะแต่ในทางกลับกันมันต้องสูญเสียอะไรไปบ้างเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากให้ฟังไว้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่แลกมาด้วยความประสบความสำเร็จ แต่ต้องสูญเสียหรือว่าทำร้ายคนอื่นไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ให้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ไว้ และเผื่อไปปรับใช้ในชีวิตได้ละกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผมเป็น Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าเกิดท่านรักการชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผม F Pongpitak ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ ปู